สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายไม่ได้นิ่งนอนใจเปิดให้บริการรับจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยประจำปี 2563 ครั้งที่ 1 เพื่อมอบสิทธิประโยชน์ดีๆให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 เว้นวันหยุดราชการระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยสามารถยื่นคำร้องขอจดทะเบียนได้ที่เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย 1-8 และหน่วยประจำโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่ง ทั่วประเทศไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น
สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ เตรียมเปิดให้บริการรับจดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยประจำปี 2563 ครั้งที่ 1 ตามพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย พ.ศ. 2527 โดยสิทธิประโยชน์ที่ชาวไร่อ้อยจะได้รับจากการจดทะเบียนประกอบด้วยนะครับ ประการที่ 1 ได้รับสิทธิ์ในการส่งอ้อยเข้าโรงงานอย่างถูกต้องและไปเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ประการที่ 2 ได้รับเงินค่าอ้อยเพิ่มขึ้น กรณีที่มีการประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายมากกว่าราคาอ้อยขั้นต้น ประการที่3นะครับได้รับการสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือต่างๆ จากภาครัฐ อาทิโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย เพื่อซื้อปัจจัยการผลิตที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรชาวไร่อ้อยรายเล็ก รวมถึงโครงการส่งเสริมสินเชื่อเพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตอ้อยอย่างครบวงจร ในอัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี ซึ่งเป็นการช่วยเหลือระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวไร่อ้อย และสร้างความมั่นคงในการอาชีพทำไร่อ้อยนะครับ ตามที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการป้องกันและระบาดของโรคดังกล่าว หากเกษตรกรชาวไร่อ้อยไม่สามารถหรือไม่สะดวกในการมาจดทะเบียนในช่วงเวลาดังกล่าวสำนักงานจะพิจารณาเปิดรับการจดทะเบียนอีกครั้งหนึ่งภายหลังจากสถานการณ์โรคระบาดดีขึ้นนะครับ